ครับผมเป็นกรรมการหมู่บ้าน ปาริชาติสุวินทวงศ์นะครับต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้มีอายุประมาณสิบเจ็ดปีแล้วเมื่อก่อนนี้พื้นศาลาเราจะเป็นไม้เรียกไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ข้อด้อยของเขาก็คือถ้าอยู่นานๆไปมันจะเปราะแล้วก็อาจจะทำให้ให้ลูกบ้านของเราเนี่ยเกิดความไม่ปลอดภัยได้ครับกรรมการก็ได้มีการคัดเลือกเอ่อเรียกบริษัทหลายๆบริษัทเข้ามา การใช้งานจริงเช่นเอาไฟมาเผาเลย เอาไม้เทียมออกมานี่เอาค้อนมาทุบสรุปว่าเรามามาจบกันที่บริษัท เค เอส การติดตั้งที่เป็นไปตาม scope ที่เราวางแผนกันไว้ทางบริษัท เค เอส ก็ได้มีการจัดระบบที่เป็นไปตามแผนงานแล้วก็ทำงานได้ตามระยะเวลาที่ได้ตกลงกันครับผมสีกับลายไม้เนี่ยก็เป็นสีที่ตรงจริง เป็นที่พอใจของคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยครับรวมทั้งลูกบ้านต่างๆด้วยความไม่ปลอดภัยได้ครับทางหมู่บ้านของเราเนี่ยจะมีสโลแกนเรื่อง วัสดุที่ใช้งานในหมู่บ้านนะครับจะต้องสวยงามปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่าครับตอนนี้เราเริ่มใช้งานกันมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรซึ่งดูความแข็งแรงแล้วใช้ได้ไม่มีการบิดงอไม่มีสีลอกไม่มีสิ่งที่ที่เราเคยกังวลเรื่องความสวยงามนี่ถือว่าถือว่าเป็นที่พอใจครับ